ภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยวางแผนอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้พูดคุยกับคุณถนอมศักดิ์สหรัตน์ชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทย เอ็กซ์สปริง ค่ะ
สวัสดีครับพี่หนอมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแชร์ครับสวัสดีครับคุณแพนครับ
ครับผมตลาดหุ้นเช้าวันนี้ดีดกลับมาได้แรงมากๆเลยแนะนำกันยังไงดีครับนักลงทุนบอกว่ามึนมากเมื่อวานบางทีอุตส่าห์ขายปิดความเสี่ยงไปวันนี้เอ๊ะกลับมาอีกรอบหนึ่งละ
ครับมองภาพใหญ่ก่อนนะครับก็คือเมื่อวานนี้ก็คือเป็นการปิดไตรมาสที่หนึ่ง
ครับ
เพราะนั้นส่วนใหญ่เวลาลงทุนเนี่ยเขาก็คงจะเทียบเป็นรายไตรมาสนะครับว่า performance ไตรมาสที่หนึ่งเป็นยังไง พอเริ่มไตรมาสที่สองสิ่งที่ตลาดถ้ามองในเชิงบวกนะครับทุกคนก็จะบอกว่าข่าวร้ายมันรับรู้ไปเยอะแล้ว โอกาสที่ตลาดหุ้นอาจจะมี upside สมมุติว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คนก็อาจจะเลยเริ่มกลับมาซื้อลงทุนซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าอยู่บนมุมมองว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คือผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าอนาคตอาจจะมีสัญญาณที่ดีขึ้น อนาคตที่ดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าจริงๆก็อย่างที่คุณแชร์บอกไปว่าพรุ่งนี้มันก็จะมีตัวของภาษีตอบโต้ทางการค้า
ครับ
reciprocal tariff ซึ่งจากเดิมบอกว่าสิบห้าประเทศก็ตอนนี้ก็เป็นทุกประเทศทั้งโลกเลยเหมือนกับอเมริกาจะอยู่คนเดียว
อืม <laughs>
นะครับคนอื่นก็คือไม่มีพันธมิตรกันแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ข้อดีก็คือว่าทุกคนเนี่ยที่ตรงข้ามกับอเมริกาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันถูกไหมครับ
เท่าเทียม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการแข่งขันทางด้านราคาอะไรก็ตามคงไม่ได้
<laughs> ครับ
มีผลกระทบมากผมมองอ่ะเรื่องนี้จริงๆก็ยังในเชิงบวกมากกว่านะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาบอกล่วงหน้ามาก็คือว่าภาษีมันไม่น่าจะแรงขึ้นอยู่กับว่าคุณเคยเก็บเขาเท่าไหร่ ซึ่งของไทยเองเท่าที่เราดูนะครับก็เราก็ไม่ได้มีแตกต่างจากตัวของอเมริกามากนักอาจจะได้ประโยชน์บางสินค้าแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าไม่ได้เก็บมากในบางสินค้าก็ได้ ก็คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นช่วงแรกที่ออกแต่สิ่งที่เป็นกังวลก็คือว่าไอ้ตัว สินค้าที่เป็นยุทธปัจจัยนะครับอย่างเช่นรถยนต์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีตัวรอมาเซมิคอนดักเตอร์
ครับ
มีทองแดงนะครับมีตัวของยาอะไรพวกนี้ซึ่งพวกนี้ผมเชื่อว่ามันจะกระทบค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นต้นทุนในเรื่องของการผลิตสินค้าสำคัญทั้งโลกเลย อันนี้ก็เลยจะทำให้การค้าโลกก็ยังมีความเสี่ยงอยู่อันนี้ก็อยู่ที่ว่าในเรื่องของการเจรจาทางการค้าหลังจาก reciprocal tariff ไปแล้วเนี่ยมันสามารถจะลงเอยกันได้ไหมนะครับผมก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าคุณทรัมป์เนี่ยที่แกเข้ามาป่วนตลอดเวลาจนกระทั่งตอนนี้เศรษฐกิจโลกเริ่มมีการประมาณการหั่น จี ดี พี ลงเริ่มมีการให้น้ำหนักจากเดิมที่เป็น stagflation คือเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็เงินเฟ้ออาจจะเริ่มเป็น recession แล้วเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำให้ ตลาดหุ้นในอเมริกาเนี่ยร่วง
ครับ
เยอะอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่าลืมครับคะแนนเสียงเขาก็อยู่ในอเมริกาเหมือนกันถูกไหมครับถ้าคนในอเมริกาเนี่ยไม่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยเขาก็อาจจะมองในเชิงลบก็เป็นที่มาว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยวันดีคืนดีเขาอาจจะเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับก็คือแกพลิกได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เราต้องการ รออยู่อันที่สองคือมันจะมีคำว่า Fed Put ถ้า คุณแชร์หรือว่าคุณแพนเคยอยู่ในตลาดทุกครั้งที่ตลาดลงเยอะๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เฟดชอบออกมาตรการอะไรก็ตามที่มาช่วยตลาด
เข้ามาช่วย อืมครับ
แล้วทำให้ตลาดหุ้นพลิกจากขาลงมาเป็นขาขึ้นถูก
ค่ะ
ครับ
ไหมครับเพราะฉะนั้นอาจจะมี action เรื่องดอกเบี้ยหรือมีอะไร easing policy เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่คาดคิดก็ได้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสริมเพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้ปรับตัวสูงขึ้นผมเชื่อว่าอยู่ที่มุมมองของคนมองมากกว่าว่าสิ่งที่ผมเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยถ้าเขาเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะกลับมาซื้อแต่ว่าถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราสะท้อนคือราคาทองคำ <coughs> นะครับทองคำเป็นตัวแทนสำคัญเลยเพราะว่าถ้าสินค้าปลอดภัยเนี่ยเขาจะซื้อทองคำแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าสินค้าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนมองว่าหุ้นจะขึ้นเนี่ยทองคำจะร่วงแรง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ที่คานกันได้ว่าตอนนี้คนยังไม่เชื่ออย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนไปเพราะฉะนั้นวันนี้หุ้นที่ขึ้นเนี่ยก็ยังให้น้ำหนักเป็นแค่ของการ rebound โดยเฉพาะหุ้นไทยนะครับ
ครับ
เหตุในประเทศยังมีเชิงลบค่อนข้างจะเยอะแล้วเรามี ช่วงเทศกาลวันหยุดยาวถูกไหมครับแล้วมี
ค่ะ
ex dividend ก็รออยู่เดือนนี้ก็มีประมาณลบเก้าจุดจากตัวของขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับแล้วก็มีประเด็นแผ่นดินไหวซึ่งตอนนี้จริงๆเนี่ยเราดูไม่ค่อยเยอะแต่ต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจะมีมากน้อยขนาดไหนกลุ่มที่ผมคิดว่าน่าสนใจยังเป็นกลุ่มที่มีการซื้อหุ้นคืนนะครับอย่างปตท.นะครับอันที่สองก็คือกลุ่มเนื้อสัตว์ก็คือเกี่ยวข้องกับตัวของอ่าไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ซี พี เอฟ นะครับไทยฟู้ดเบทาโกรพวกนี้เพราะว่ามันเริ่มเข้าสู่ seasonal high ของเขาในไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสที่สามนะครับก็แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มแบงก์ถึงแม้ว่าแนวโน้มส่วนต่างดอกเบี้ยอาจจะแคบลงแต่เราเชื่อว่ากลุ่มนี้ยังสามารถทนทานเศรษฐกิจได้ดีแล้วก็สุดท้ายคือ Data Center โดยเฉพาะกลุ่มกราฟที่จะเข้ามาซื้อขายอันนี้ผมคิดว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจและอาจจะทำให้ตลาดพลิกกลับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาได้ในช่วงสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะขอไปดูที่ราคาน้ำมันบ้างดีกว่าค่ะพี่หนอมช่วงนี้เนี่ยราคาน้ำมันเริ่มมีการ rebound นะคะหลังจากที่คุณทรัมป์บอกว่าจะเก็บภาษีสำหรับใครก็ตามที่จะซื้อน้ำมันจากเวเนหรือว่ารัสเซียเองก็ดีเนี่ยนะคะมองว่าราคาน้ำมันมันจะทรงตัวอยู่ในระดับนี้ไปอีกนานหรือเปล่าคะ
ถ้ามองจากภาพใหญ่เนี่ย demand supply นะครับ supply ล้นเนี่ยมันจาก โอเปก Plus ที่กำลังจะทยอยประกาศออกมาถูกไหมครับแต่ว่าสิ่งที่เขาพยายามจะ balance ผมเชื่อว่าก็คือพยายามจะให้ราคาเนี่ยมันไม่ลงไปแรงผมว่านี่คือจุดที่ทางคุณทรัมป์เนี่ยพยายามจะช่วยกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันเพราะว่าผมเห็นราคาน้ำมันขึ้นตั้งแต่เขาประชุมกับผู้ประกอบการน้ำมันรายใหญ่ของอเมริกา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาราคาน้ำมันขึ้นตลอดเลย <coughs> นะครับก็เลยมองว่าไอ้สิ่งที่คุณทรัมป์ทำเนี่ยอาจจะเป็นแค่การช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าหนุนในเรื่องของราคาพลังงานทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ได้ดูแบบขาดทุนมากนักแต่อย่างไรก็ดีเราเชื่อว่าระดับราคาน้ำมันคงอยู่แถวๆนี้ครับไม่ได้ปรับขึ้นไปแรงมากนะครับยังมองว่าความเสี่ยงที่ supply ล้นยังมีมากกว่า <coughs> ก็เลยมองว่าน้ำมันที่ขึ้นมาเนี่ยเป็น short term นะครับคงมองจุดในเรื่องของการมองขายมากกว่าครับ
อืมครับผมถ้าอย่างนั้นตลาดหุ้นบ้านเราที่ rebound มาวันนี้พี่หนอมแนะนำเป็นฝั่งขายมากกว่าที่จะไป follow ตามใช่ไหมครับ
ถูกครับเพราะปกติเวลาหุ้นเนี่ยถ้ามันจะลงลงแล้ว rebound แรงเนี่ยมันจะต้องเป็น V shape ก็คือว่าลงแรงๆแล้วก็ กลับต่อเนื่องแต่หลังๆเนี่ยหลายวันนะครับเราจะเห็นว่าหุ้นมันไม่ได้เป็น momentum play วันนี้บวกแรงพรุ่งนี้อาจจะลงแรงก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือเมื่อไหร่ก็ตามพอตลาดย่อเดี๋ยวคนก็จะพร้อมใจกันขายโดยเฉพาะช่วงภาคบ่าย
ครับ
<coughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งผมมองฝรั่งเนี่ยเมื่อวานนี้เขาลองมาค่อนข้างจะเยอะในตัวของสัญญา
ครับ
contract SET fifty เราก็เลยมองว่าเวลาขึ้นเยอะๆเขาอาจจะปิด position ก็ได้ก็ ขอให้ระมัดระวังกันซื้อขายด้วยครับ
ค่ะ ย้ำตัว top pick สำหรับทางด้านของนักลงทุนที่จะสามารถเลือกลงทุนได้หน่อยค่ะพี่หนอมค่ะ
จริงๆหลักๆนะถ้าผมรอกราฟที่จะกลับเข้ามาซื้อขายนะครับเราเชื่อว่า หุ้น <coughs> ตัวนั้นน่าจะมี potential อันดับที่หนึ่งอันดับที่สอง Data Center นะครับก็คงอยู่ในกลุ่มของ Advance กับ True นะครับแล้วก็สามยังมองแบงก์อยู่แบงก์ที่เรามองระยะ สั้นกลางที่อาจจะน่าสนใจก็จะมี เค เค พี กับทางด้านของ K-Bank ครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผมพรุ่งนี้ลุ้น buy on fact ไม่ได้ใช่ไหมครับน่าจะเป็น sell มากกว่าใช่ไหมครับ
<laughs>
จริงๆจริงๆเนี่ยผมกลัววันนี้มันจะเป็น April Fool Day จะมีอะไรออกมา
โอ้
อ๋อ
fake news อีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ครับ อืมอืม
ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะของประเทศไทยครับ
ได้ครับ ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่หนอมครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มองการ rebound ในวันนี้เนี่ยเป็นจังหวะในการขายมากกว่าที่จะเข้าไป follow buy นะครับประเด็นหลัก สอง เมษายนพี่หนอมบอกว่ายังต้องระมัดระวังหุ้นเด่นครับวันนี้แนะนำเป็นกราฟถ้าเกิดกลับเข้ามาเทรดอีกครั้งนะครับ Advance และก็ True รวมไปถึงกลุ่มแบงก์อย่าง เค เค พี แล้วก็ K-Bank ครับ